สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ้อกับแม่น้องเชออีกแล้วเพื่อนพี่น้องมื้อนี้ พบพ้อกันมื้อนี้ยังอยู่หนาเฮือนหนาซานอยู่มื้อนี้เนาะตอนตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสวยๆแล้วตอนนี้ตารามตกเลยลูก โอ้ ให้เพิ่นสิเฮ็ดหยัง จ้ากัน ไปใส่ไปใส่อู้จับน้ำเลยไปใส่จ้ากันลูกจ้ากันบาทหนึงมา จ้ามาจ้าให้บาทหนึง เอาจ้าแน่ จ้ากัน จ้ากันแน่ โอ้ยตาดำดื้อๆพี่น้องเลยเอ่อช่วงนี้น่ะยิ่งใหญ่ยิ่งบอกว่าฟังเลยนี่นะนะสาวตาดำเพิ่น <laughs> เพิ่นควักขึ้นรถพี่น้องเลยสิไปไซคือผ้าเอาแท้เลยเนี่ยฮะ ให้แม่อัน ถ่ายคลิปก่อนให้แม่ถ่ายคลิปก่อนบ่ได้บ่ จิ๊บจิ๊บบ่ โดยเจ้าขึ้นรถเจ้าระวังตกเด้อ โอ้ยตาดำชวนแม่ไปไสไปไสอ่ะไปไสบอกบอกป้าลุงอยู่สิไปไสมื้อนี้น่ะ โดยเนาะมื้อนี้นั่นเป็นอันมื้อขึ้นเฮือนน้องสายไหมเนาะพี่น้องเอ้ยได้แม่น้องเชอก็ว่าสิไปน้ำพอน้องเชออยู่เนาะคิดไว้นะ แล้วก็มา เอ่อบ่ได้ไปเพราะ สาวคนนี้เลยพี่น้องเอ้ย บอกมาดูเป็นอะไรลูกนะ เป็นเพ่อสาวตาดำนอนตื่นสวยพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ลูกตื่นสวยแม่นบ่ หืมเอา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 หมา หมา ช่องเนี่ยช่องบุ้ยหามานะ มาจากกันมาจากกันใส่กินนมนี่มา จากกันแหละไอ้ไอ้ไอ้ผีเพิ่นนะ ใช่ผีนะ หมาสิดอกหมาชนประตูก็ว่าผีเพิ่นน่ะเจ้าเคยเห็นว่าผีนะลูก หืม เคยเห็นผีว่าจ้าก่อนนะย่านผีหลอกเลย จ้าก่อน ตายแล้วตาดำบอกบ่ได้ฟังเลยเนี่ยจ้าก่อนทุกจ้า จ้าพี่น้องจ้า ไม่แต่ให้เนาะโอ้ยใส่มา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 สิอุ้มเลย ว่าสิไปน้ำพ่อพี่น้องเลยเนาะพ่อเพิ่นก็อาบน้ำแต่งตัวแต่เช้าๆผู้แม่น้องเชอก็ว่าสิไปน้ำเพิ่นกับเอาเพิ่นไปน้ำเลยเนาะ เผอิญว่าสาวตาดำบ่ยอมตื่น แม่นบ่ตื่นสวยบ่ ตอนนี้ก็สิบโมงใดๆเพิ่นตื่นแปดโมงเช้าเนาะแต่เก่านะเพิ่นสิตื่นก่อนพ่อก่อนแม่ ปลุกหมู่อีกได้เบิดอันแต่ก่อนนั้นแต่เก่าน่ะเนาะ แต่มามื้อนี้นะเมื่อคืนนี้เพิ่นนอนดึกพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็เลยปลุกบ่ตื่นแม่นบ่ อือ มื้อนี้ก็เลยสิพาเพิ่นลงไปหน้าแม่ตุ้ยเนาะเพื่อเรามีอันแนวเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพื่อขั่วหมักพริกหมักพายเพื่อขั่วข้าวใหม่ข้าวขั่วเนาะไปลงไปเบิ่งหน้าแม่ตุ้ยเด้อบัดนี้เนาะ ก็คือ <laughs> ก็คือบ้านน้องสายไหมนี่บ่ได้ไปแล้ว โอ้บ่ได้อดอดไปอันขึ้นเฮือนบ้านเอื้อยสายไหมได้ลูกอ่ะ แม่นบ่ <laughs> เพิ่นก็เลยบ่ได้ไปบัดนี้เนาะให้พ่อไปคนเดียว แม่ก็ปลุกเพิ่นอยู่เด้ แล้วก็เพิ่นก็โน่โน่อย่างเดียวหั่นอยากนอนอีกเด้อหากก็ตื่นอยากนอนอีกเด้อ คนตื่นสวย สาวน้อยตื่นสวยพวกนี้ปากเพิ่นนะทาสติ๊กแม่น่ะแดงแดง อู้ปากแดง สาวปากแดงสาวปากแดงวันนี้พ่อเพิ่นรีบไปเนาะก็เลยอ่าให้เพิ่นไปซะเนาะแมงเสือก็เลยให้ปล่อยเพิ่นนอนต่อ ก็เลยว่าสิพาเพิ่นลงน้ำไปตุ้ยน้ำอาอินเพิ่นแด่มื้อนี้อ่าไปเบิ่งว่าอาอินเพิ่น อ่ามีเวียกหยังให้เฮ็ดบ่มื้อนี้เนาะกะเกียมงานบุญของแม่ตู้เฒ่าอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปพบไปพ้อกันอยู่หน้าของแม่ตุ้ยเลย ฮึบ่ไปว่าซะเพิ่นบ่อยากไปฮึฮึเพิ่นนะ ไปนี่ใดก็ต้องไปไปเฮ็ดเวียก ไปเฮ็ดเวียกซอยอาอิน อือเนาะไปตามบักพริกเนาะเพชรเพชรเพชรอ่ะเฮ็ดเพชรดูเฮ็ดเพชรดู เฮ็ดเพชรดู อ้ายช่างสาวตาดำเด้ เออได้ไหมปุ๊ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดก็กินก็ลุกกุ๊กกัวได้เนาะทั้งข้าวใหม่ข้าวคั่ว <laughs> มักพริกมักพาย ปาดเชอ หุ่นเอ้ยนี่มาเอาแล้ว
อาน้องไปนิวเด้อ
โดยหาดเอ้ยนิวยังสบายดีสบายดีน้องเบิ่งในนิวนิวสบายดีอยู่นิว
นิวนิวสบายดีลูก
ห่านเอ้ยเฮ็ดแล้วน้องยังบ่เฮ็ด
โอ้ย
น้องน่ะอึ้งอึ้งแน่ฮะ ฮะ ปากแดงนะว่าสาวอันเป็นผู้สาวนะว่า เบิ่งอยู่ฮะปากแดงนะน้อยน้อยน้อย
นุ้ยนุ้ยนุ้ย
ให้เอ้ยนิวเบิ่งอยู่ฮะ
โอ้ปากแดงแล้ว
เออสาวปากแดงไปไปเบิ่งเพิ่นนั่นเฮ็ดเวียกกันพี่น้องเนาะมาฮอดแล้วบ่แน่กินนะ มาเถอะ กินข้าวคั่วข้าวไหม้เพิ่น มายังตัวนี้
กล้วย
กล้วยโอ้ตัวกล้วยเป็นกระสอบสองกระสอบแม่นบ่
แม่นเบิดชื่ออาบ้าน
อืมโดย กล้วยสองกระสอบโดยสบายดีเจ้า ไปปะเพิ่นวานนี่เนาะเออ
เดือนก่อน
เพิ่นเมียนเฮือนเพิ่นอยู่ไปไปเบิ่งทางอาอินเฮาขัวหมกพริกพี่น้องเอ้ยระวังตกเด้อลูก พาน้องขึ้นเทิงพุ่นบ่น่ะ ระวังตกเด้อ ค่อยๆ ฮึบฮึบฮึบ เออถอดเกิบเด้อย่านล่มเด้อ โดยเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่ง ทางสองสาวเฮาเฮ็ดหยังเด้กินหอมแท้ <laughs> กินหอมขนาดคือมาขัวอยู่แดดค่ะแค่ พิงแดดบ่
มันจังชุกเลยนะ
พิงแดดนะแต่เบิ่งนี่เนาะโดย
ถึงหอดอันนี้
อ๋อ
ถึงหอดอัน อันนี้
<laughs> เยอะ ที่มันไม่คีบแล้ว ได้จักหม้อเลย
สามหมอนี่
อืมหลายดีมีเครื่องปั้นละบ่มื้อนี้น่ะ
มีแล้วมีเครื่องปั่นแล้ว
เออใครอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ยมืออันอ่าอิหยังมืออัน อิหยังเพิ่นเอิ้น
มือรัสเซีย
มือรัสเซียนั่น บ่มีเนาะตำน้ำน้ำหูน้ำตาแตก
วันนี้ไปยืมมาแล้วมื้อนี้
ไปยืมบ่
ยืม
อ้าวยังยืมอยู่ของเพิ่นเสียอีกแล้วเนาะ มือนั่นก็ยืมได้ไอ้ทอง
ตุ้ยว่า
เออ
ญาติของหมู่เทียอยู่แล้วอะ
มันนี่ก็ มีแต่ยืมพวกไก่เด้
เนาะอุกใจเด้เพิ่นว่า มื้อนั้นยืมของเพิ่นมาก็ท่านได้ปั้นมื้อนั้นน่ะท่านได้ลงมือยังเสียก่อน มื้อนี้มายืมอีกเลย
ยืมอีกแล้วมื้อนี้
อ๋อนึกว่าสิได้ซื้อใหม่เด้อกะเกี่ยว หม้อที่สามนี่ติ
ถามนี่แล้ว
เอาจังหม้อ เบิดได้บ่
เบิดยังจะปั่นบัดนี้
<laughs>
ปั่นแย่เครื่องปั่นเขาจะตายเพราะอะไรติ
เนาะยันเครื่องปั้นอันเขาเจ้านี่ก็เสียได้ซื้อใหม่เพิ่นหั่น
เย็นนอกอยู่ทางเทิงอยู่ให้เจ้าเราปั่นเอง
บ่แม่นแค่นึกอยู่เจ๊กเออผู้ผู้เจ้าเพิ่นปั้นเองบ่
จะเห็นมา
ให้เจ้าปั่นเอง
เออใครอยู่อันเจ้าของเครื่องปั้นเพิ่นปั้นเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าปั่นเย็นนอกอีก
หนูอีกก็ได้กูจะเอาละปั่นที่ตายก็ได้
คั่วข้าวไหม้ฮ้อนแดดแต่ก็ยังมาอยู่กลางแจ้งได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบ้อจักเพิ่นว่าได้ใด
อ๋อนี่ได้แม่มันอายมันได้
เฮ้ย
เป็นหมอเพอบ่ได้มาอยู่
ข้าวคั่วเฮา
ยอดเลย
ยังบ่ไหม้พอบ่ซำนี้น่ะ
ยังยัง
ยัง
เอาแบบดำๆได้บ่
เผื่อเอาปั่นมันขาวดิ
แม่
อืมแม่นแล้วเนาะข้างในมัน สิเอาจักหม้อพอแล้วบ่พอก่อนบ่
พอก่อนเพิ่น
สามหม้อติ
ตามหมอ ทำมัน
อืม
อันนี้ก็
บ่หลายก็ ได้
ตะกี้ก็เต็มกระทะอยู่แต่พอคนไปคนมามันเหี่ยไปแล้ว
ออกไปแล้ว
<laughs> พอจังว่าพอจังว่าย่างยายอยู่นี่แหละ ว้าเถอะ
ตะกี้หัดเต็มดูดิบกลงบกเลิกเลยเพิ่นชุก
อืมใช่น้องค่ะ
น้องอยู่เฮือนน้องนะ
อืมมีแต่แม่ลูกอ่อนได้พี่น้องเอ้ยนี่ก็มาคนๆอยู่กับบ่แม่นลูกใหญ่ได้ลูกอ่อนๆกว่าน้องเชออีกได้
บ่ได้แม่นผู้ชายจริงๆ
บ่ได้แม่นผู้สาวจักดิ
โอ้ย
ไปขึ้นไปเบิ่งทั้งๆก็ได้ซะเด้อ
โดยโดย
เอาขึ้นมาหลังเด้อสิลองปั่นเบิ่งดอก
งานเป็นก้อนนั่นตัวนี้
งานแม่ลูกอ่อนตัวนั้นน่ะปล่อยให้แม่ลูกอ่อนไปเฮ็ดไปซะ
งานเป็นก้อนนะเนี่ย
<laughs> ตัวนี้ค่ะ อันนี้แทนน่ะแม่ลูกยังไงนี่ <laughs> แม่ลูกแม่ลูกจนอันชุกแล้วนี่นะลูกเพิ่นน่ะ <laughs> พ่อหยอกแล้วพี่น้องเลยเนาะ อย่ามาเบิ่งทาง ข้างบนเฮา อ๋อเสียงขูดเสียงหยังลุกกุกกัวอยู่ ใช่ คือได้ยินเสียงอืดๆอยู่ พุ่นเนาะอยู่ทางซานพุ่นพุ่น เฮ้ยโดย เออดินอยู่นะลูก อ่าเบิ่งเพิ่นปั่นหมักพริกก่อน
เอาพริก
โดยสบายดี อ้าวปั่นผู้เดียวก็ให้แล้วบ่
ปั่นเดียวที่ให้เลย
โดย
แจ็คขี้มูกแจ็คน้ำตา
มาจากขี้มูกย่ำตา โอ้ฉันข่อยเนาะ
เวลาแกห้องขี้มูกยังบอก
ขี้โมกออกเลยบ่แต่ว่าอันนั้นเด้อกินข้าวบ่ ตาตาดำกินข้าวใบเกลือบ่ลูก อืมอ่ะอินบ่มีหยังให้กินบ่มื้อนี้คือว่ากันใบเกลืออึกกระทึกอยู่น่ะ อ่า สบายดีเด้อ เลยฮะน้องเชิญน่ะคนเดียวน่ะบ่ฮู้ความน้องเชิญน่ะหมู่สบายดีสบายดีวะฮะ
ไปดู
ฮ่าเด้อต้องเห็นหมู่เฮ็ดเด้อเพิ่นจังเฮ็ด คันบ่เห็นหมู่เฮ็ดแล้วบ่เฮ็ด ป้อนข้าวนอกเด้อนิวเด้อ
เนี่ยนะลูกเขาคือกัน
ยากได้บอกยากเดี๋ยวนี้น่ะ
หาเด้อ
ใหญ่ได้บอกยาก
อายอะ
บ่อายค่ะมีแต่เตียกตีเฮาบอกให้สบายดีในเงื้องมือใส่รถ เออน้องเชอเฮียนมาฟังความได้เดี๋ยวนี้นะบ่ได้มีบ่ได้เป็นแต่แพงได้เดี๋ยวนี้นะ
กินแต่ไปช่วยในด้านหน้านะลูกแม่
นั่งเบิ่งเพิ่นมาสิเปลี่ยนเปลี่ยนบ่ เอ้ยเพิ่นว่าว่าให้เจ้าของเพิ่นปั่นเองเรายันเครื่องปั่นมันเพ
เออ
ต้องปล่อยให้เจ้าของเพิ่นปั่นเองเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะยืมเครื่องปั่นมาน่ะมันตายเออมันเพ
เท บ่เป็นว่ะ
เฮ็ดโมเมนต์มันเสียบไฟบ่เข้าเลย
บ่
มาเพิ่มเนี่ย
เอามันหนอกเลย
น้ำหูน้ำตาเราแห้งไหลอยู่แล้วว่ายังเอามาเพิ่มไม่ได้อีกเลย
น้ำไทยในอันตัวนี้นี่ติกัน
โอ้ยเป็นงู
อืมอ่าก็ได้สองปุกนี่บ่
ได้สองปุ๊บแบบ
อืม กระปุกน้ำเพื่อนมีอยู่หาหน่อยได้ซ้ำกับปั้นนี่มันโหลดเออใช้ถุงยางแล้วเนาะ
ยางแล้ว
ยังใส่ง่าย
พวกมันเต็มแล้ว
อืมเลย
ได้ถุงยาง บอสถุงยางน้ำก็ได้
เอามุนๆเลยเนาะ
เอาก็ได้แต่ถุงยางใช่น้ำ
ลองชิมเนี่ยผู้ปั่นน่ะเป็นไง
เออชิมมึงดูหัน
เออ อันนี้ก็ยังบ้าง
น้ำหูน้ำตาแตกยังใส่เราชิมอยู่ ไปแม่อินเจ้าเฮ็ด
มันเผ็ดอยู่บ่
เฮ็ดบ่เป็น
ห่าน ไปจะเฮ็ดบ่เป็นจักบ่อยากเฮ็ดพี่น้องเลยเนาะ
บ่ยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
นี่
บอกว่า เป็นเบิดนะเป็นเบิดนะ
เป็นว่านะลองเบิ่งลองเบิ่ง
ว่านะเป็นเบิดนะ
หน้าแดดหน้ากำพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปคั่วมักพริกอยู่กลางแดดอืมโอ้ยเนาะ
พวกที่กระตากแดดดิ
เออตัวนี้ตัวนี้ได้อยุตัวนี้ตัวนั้นอันตรายบางแดงนะ
เจ้าว่ามุนโพดได้นี่นะมุน
เออเนาะกันกับว่ามุ่นนะ
มุนโพด
มันต้องเฮ็ดเป็นตอนนะเพิ่นว่าจังแซ่บ
อืม
แล้วนี่
อืมอืม ไปบัดไปใส่ลาบแล้วมันอย่างเหนียวแล้วว่ะ
เออปนกันสิตัวนี้
อาอินกับป่นอันนั้นปั่นปั่นให้มันอันนั้นมานี่เนาะ
อืมลองลองเลย
ปั่นให้มันแบบบ่แหลกปานใดหั้นนะ
เดี๋ยวสนใจ ดีๆไอ้
เราก็เปิดสวิตช์มาเลยบ่เฮ้ย
เราให้ลงไปเลยเลยเครื่องเจ้าของเครื่องปั่นน่ะกินนี่นะ บ่เปลี่ยนแล้วจักเทื่อ
เราคนเดียวมาฉอกกับพวกเลย
<laughs>
ไอ้ก็ว่าปั่นหมูเป็น
นี่เหรอพอบ่นี่
ตัวนี้ข่อยจิปั่นซอยเยอะค่ะ
แม่งเชื่อบ่เคยปั่นแน่นี่นะตัวนี้นะ
เอากันก็บ่ค่อยบ้านเนี่ยได้มันเคยชอบนี่เหรอ
ฮึบเออแม่นบ่
แบบ นี่หวะ
เออโว้ยชัดเนาะ
มาบอกมาบอกใครจะให้ช่วยนะ
คุณ
แต่ผู้ใดให้เต็ม
ให้แน่เราให้ได้ หมูน้ำตาอะไร
เออ อันชอบลงไปแล้วก็หันมันเข่าล็อกแต่
อืม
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 มึงใส่เต็มพวดมึงใส่ลายพวด
ใช่สะ
บ่บ่ยังบ่เข้าล็อก
ให้ออกไปทางนั้น
ฮึบ
เอาออก
นะแม่ใส่เต็มพวด
เออเฮ้ย
ต้องมาบ่นี่
มีชบเลย
ชอนกันเป็นกับพ่อแหละ
มาพี่เออเออ
อ
นี่
ื
เออ
ม
เลย
เป็นเลขหนึ่ง
จับไปดีกว่าอีน่ะยันตกเด้
เบิ่งเลขแน่เบิ่งตัวเลขแน่ก็เป็นมาเลข
พี่ว่า
พุ่นพุ่นพุ่น
เออก็เป็นตัวเลขเออ
สอง
ว้าย
ตาย
เออว่าแล้วเนาะ
เปิดไหมพ่อพ่อกันมากกว่านั้นก็พ่อ
โอ้ย
พอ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 
เออเออทำได้แล้วอีน่ะเพราะว่าผสมกันเด้
เอาแจ็คได้ไหมชิช็อตหัวได้เอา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 
หาม
มันไปช็อต
คุณได้ของยางกันดิ
ว่าวกับเป็นญาติลูกเรียก
เนาะ เจ้าของแล้วนั่งปั่นจนเบิดกระซ้ำหนึ่งไม่ได้ช็อตเพิ่นมาบาทเดียวอยากช็อตเลย สะอยากช็อตไหม
ตัวไว้ไว้เป็นบ้านแต่เก่า
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
ได้ส่งปุ๊บ
ในช่วงปุกแล้วนั่งไห้รถ
เออตัวนี้เอาเลยตัวนี้ตัวนี้เอาเลย
ทำไมเออ
คืนนี้ปั่นข้าวนอกกันเด้อนั่งไห้อยู่
ตัวนี้เอาเลยตัวนี้คุณชิมาเองตัวนี้คุณเฮ็ดเองตัวนี้
อ่าเพิ่นเพิ่นจองแล้วตอนนั้นน่ะ
ข่อยที่เฮ็ดบ่เป็นนี่แหละเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โดยโดยเนาะ
เด้
เพื่อจะหันตัวนี้ออกก็เป็นชั่วโมงแล้วนะอันนี้ก็ได้
กระบม เออกระบม
เออผู้ที่ทำนี่นะ
ยังหมุนพ่อ
ยังมุนอยู่
อืมอืมเอาจะแบบจวกสองบาทพ่อไปเลย
เอามันยังกินยังตื่นเต้นอยู่
<laughs> ยังรับมือมาได้ดิ
เออจะต้องอันเปิดเปิดจ้าบาทนึงแล้วปิดแล้วก็เปิดอีกบาทนึง
เรามือทันละ
เออเออต้องเป็นต้องเป็นช็อตช็อตไออินเจ้านะปั่นยาวเลย
แล้วก็พอคันมามาแบบนั้นน่ะนี่ของเราเห็นกับมี เป็นกาบแบบนี้
เดี๋ยวขอกระป้าหมุนมาแล้วอย่าไปขึ้นน้ำปั่นคนนี้
<laughs>
บุ้มเลยดิ โอ้
เปิดน้ำปั่น
ย
เพิ่นเออเจ้าก็เคยชินกับเครื่องปั่นอยู่แล้ววะเนาะเพิ่นขาย
กับป้าไปแล้วนะ
บอ
กับคนละระบบนะ
บอบอให้ยังให้ให้ยังให้
เพิ่นขายกาแฟน้ำปั่นว่าสิได้เนาะ
บอ
บัดยังบ่อันคุ้นเคยกับเครื่องปั่นอยู่เจ้าก็อ้าวอาอินเนาะ
จะให้เจอินเพิ่นนี่นะลองชิม
ซิมจัก
<laughs>
ซีมเบิ่ง
ให้มันเผ็ดเวลาใช้รับจิ้น
ยังจักว่าใช่หน่อยใช่เรา
อึบ
พอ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 โอเค
เออ สรุปแล้วการมุนคือเก่าได้เท่า
เกิดเข้าเลยนะ
คือแบบเก่าเลย
บ่อของเรามันแห้งนะของมันนะ
แม่นแม่น
ของเรามันแห้งแบบเขาใส่แป๊บเดียวมันก็อืม
มันปรับบ่ได้บ่ บ่ได้ปรับบ่ได้เนาะ
บ่มันก็มีเลขหนึ่งเลขสองเนี่ย
มันมีแต่เด็กหนึ่งเขาใส่เขาใส่เด็กหนึ่งมันยังแห้งอ่ะนะ
เออ
เลขหนึ่งเลข
เออแป๊บเดียวปั๊บ
อันตราย
เออไวเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าหยอดใส่เครื่องปั้นนะก็ปืดปืดเลยแบบไวเนาะแบบมื้อนั้นโอ้ย นั่งตำไห้น้ำเพื่อจะได้คกนึงให้เป็น
หักกระเทยที่สองแล้วนี่
น้ำหูน้ำตา
หักกระเทยที่สองเลยใช่ไหมเออกระถึกเลยนี่
เออหมูได้หมดไล่ส่งปกติ
อันนี้เราจังไห้อยู่นะนั่งไห้อยู่นะ
นางไห้
ในช่องกระปุกเลย
แต่ไม่ต้องหัวก็ได้
<laughs> เดี๋ยวช่องกระซ้าของเพิ่นน่ะติ
แล้วเขาใหม่ไทยได้เขาใหม่บ่ได้ได้ได้
เขาขวงยังขี่เขาไม่เขาเขาดังกันอยู่แต่อันนี้มัน
เข้าอยู่หักไทยกว่าอยู่ บัตรเบิดปุกหนึ่ง
เอ้ย
เออเผื่อแล้ว
พอดีแดเดียวให้พ่อน้องเชอเพิ่นไปขึ้นเฮือนน้องอันนั้นมาเลยเอาซองมาให้บัด แล้วเลย ช่องก็ไปปิ้นเพิ่นปิ้นให้มาว่านนี่ก็ อ่านบ่คักเนาะ ยังวันที่วันที่สิบเจ็ด
เนอะ
มื้อมื้องาน
เออ
ที่สิบแปดนั่นเป็นมื้อใส่บาตรว่ะแล้วก็เบิ่งไปเบิ่งมาบ่แม่นนะได้ดิว่ะ
ได้เฮ็ดไหมวะน่ะ
ดีถ้าเราเปลี่ยนให้ไหมนี่เออเรายังทันได้ปิ้นนะนะแล้วแบบว่าเอาแบบ
แต่แม่นมือนี่มันมือที่สิบเจ็ดวันที่แปดดิ
เออเป็นอันต้นฉบับมาให้เบิ่งก่อนว่าแบบนี้บ่นะตูก็มัวแต่ อ่าไปน้ำพอเพิ่นบ่ได้เบิ่งเด้
เสียงดังไงวะ
ดีเท่าเรายังบ่ได้เฮ็ดว่ะ
แต่เพลงดิ
ฉันน่ะแพง หมู่เลยสิมาผิดมือเลยเท่า
แต่นี่ดีอยู่กับยัง
แพงแล้ว
ผมว่า
เนาะ
มามือห่อกระต้มดิ
มา จะเออมามือหอกก็ต้มไหม
อยู่กันต่ำมาไว้หรออยู่
นี่ยังวะแต่บ้านมันเมื่อ
เธออิ่มหรอบ่
เบิดเลยใช่บาทแล้วแล้ว
มา
เอาขวดหอม
อาหารเบิดเด้อเจ้าเด้อป้าเด้อ
จวกแล้ว
มาแล้วไง
โอ้ทำนั่นพอดีไอ้เนี่ย
แล้วพ่อโอเคโอเค
เออเขาดังแส
ให้มันมีแบบเป็นเครื่องหน่วย
เป็นกาบแน่เออเป็นกาบแน่
บอกเครื่องหนึ่งตอนนั้นมันเป็นเม็ดได้ช่วยนะมันจะมาลงบนนะ
เอามันยังบ่ลงเบิดเลย
อืมแม่มันต้องมาบดมาสวยฉันนะ ตายเราหันกับมาเป็นนี่นี่หอดอันหัน
ได้ตัวล้างมือลูก
ตายหันกับเป็น
อืม
ล้างเริ่มไปตัก
หันมาขังนี่มาขัง
ล้าง เหนียวมือตัว
ทางนี้เพิ่นตอกยังสับปังๆอยู่นี่บ่ มาเบิ่งก่อนพี่น้องเลย ตอกซาน อ่าเพิ่นเสริมแต่งอ่าทางซานเพิ่นนำนี่เนาะ เพื่อแม่ครัวมานึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่นี่เด้อห่วย <laughs> ตกซานแม่งเด้อเนาะ ตื่นเช้าๆนึ่งข้าวรถ ห่วยตกซานรถตาซื่นไปแล้ว
จะหากู
หมด
<laughs> สิหามกันไปห้องหมอก็แพงเด้
มาไม่ยาก
โดยแล้วก็มาสอบมาแปลงเนาะให้มันแข็งแรงพี่น้องเอ้ย อายินต้มยังอ่ะนี่ หมอต้มยังอ่ะนี่
ต้มไข่ป่ะ
คือเห็นอันนั้นไว้อยู่ เออไข่แตกเพิ่น
มันเหลือง
มาเข้าไปกินกับหยังเด้มื้อนี้ชูหมูกินน่ะเนาะ
ยังบ่มีเลย
อ้าหมูมีพี่สั่ง
มีรายการเลย
หาเดียวเห็นอยู่นะงูท้องมา
เออหมักหุ่งช่องหมากน่ะ
ไม่ใช่พ่อกันกินอยู่
หมักหุ่ง อันนั้นแล้วในตู้แล้ว
ม้วนใบลูกมันตัดหมูเนาะ
น้องเชื่อตกเลยเด้อ ยังบ่ถอดเกิบอยู่ไอ้นี่ถอดเกิบไปนั่งนะเด้อ
มันยังเป็นเม็ดอันเดีย
ตัวเป็นหมากก็เคี่ยวออกแล้วปะจะถ่ายอันมุนพร้อมกันมันมุนได้นะ
ดิ
มุนโตมันมุนก่อนมันสิมุนโพด
มันมนอีกเกินติ
เออตัวเป็นหมากเคี่ยวออกบ้านน้ำตาลอีก
ปินดิ
แมงเชื่อบันนั่งทั้งล่มมันเนาะปิวอัน
ผู้เบิกเงินยาได้ใส่กระโหลกซะก่อนเลย
อันนี้ขี้ฟอยมาพริกป่นมาใช่เด้อ
น้องเบิร์ดสองไป
โอ้ยบัดสองปั้น
เออป้อนรอด
คือหิวข้าวมาได้ใช้เป็นบัดสองปั้น
แล้วมาข่าวไอ้เกลือ
ปลาได้ค่ะ
เออมักให้เอ้ยนิ้วป้อนในนิ้วเอ้ยน่ะ
ปิ้งปลา
ป้อนน้องเด้อ
กินว่าลูกหลานปิ้งปลาลูกน้ำน้ำหวดอันแม่ปิ้งมาให้เลย
ก้างบ่
ห่าน
ปลาลูกกินบ่ ฮะ
เออ
เออเออ
เออกินแล้วก็กินลูกเอ้ยกินเด้อ
มาเลยหิวเว้ย
แม่ตุ้ยว่ามีปิ้งปลาดุกกินบ่เออเพิ่นน่ะ
หิวแล้วคนนั้นคือหิว มักไอ้หมูป้อนนั่น
ปลาลูกน้ำหันเด้
อยู่ไสบ่นี่
ได้เพิ่น
อลูกไว้น้ำหันเบิ่งเด้อ
ไปหาเบิ่งดูไปหาเบิ่งดู
ต่อ
หามครับเลยนะ
ต่อเข้าใหม่เนี่ยต่อเข้าใหม่นี่
นั่งสิเออหาอินปั้นแล้วก่อนสิไปต่อข้าวใหม่น้ำดอก มาพริกนะยกให้เพิ่นซะ
หมูแล้วลูกนะบ่ต้องให้มันมุนบักพริกน่ะมัน
มันหมุนเองมัน
มันได้ยายมันเนี่ยนะมันโหลด
มันมุนเองมัน
เออบ่ให้มุนปานใด
โอ้ยบ่มุนไปแล้วก็บ่ใส่ลายบ่เฮ้ย
เฮาใช้ลาบเลยมันคืออยากกันคือน้ำหนา
โอ้ย
แม่นแม่นความละลาย
เออทั้งหลายนั่นให้ตามเมา
เฮ็ดได้ค่ะ
เอาเจ้ากับปั้นแบบนั่นนะ
มาพริกนะ
บ่เว้าเป็นหยังดอก
มาพริกนะตามเมานะมันแซ่บ
เคอะๆนะ
ย่านเพชรก็บ่ใส่ลายแล้วบ่
เลย บ่ได้มันมุนเลยเฮาบัดลาบใส่
ตำไผก็บ่อยากตำเลยตุ้ย
เฮาเฮาเขาล้นใส่ลาบเลย
มัน
แต่
มัน
แสบตา
ฟันเขายังนิ่งกันมั้งไงกว่า
เสียงตาเสียงตา
ปั้นยังนิ่งกันวะ
อยู่นี่นะมันแล้วไว้ดีเลยนี่นะ
อืม
กันตามบนมือก็บ่ได้แล้วมันนี่นะบ่บอกว่าเผา
เนาะ
ดีเลยขวดแล้ว
คกหนึ่งก็เปลี่ยนกันได้ที่คันตำนะ
เออ
อันนี้สิชูไว้อยู่
เห็นแล้วมือนั่นน่ะเนาะพ่อแล้ว
ใส่ลาบแบบมันจะคืออัน
แม่ของเขาแรง
มือนั่นน่ะ <laughs> เครื่องเขาแรงใช่
ของเขาแรงดี
สตาร์ทสองบาทหนึ่งจบ
แต่ว่าไม่ว่าอู้
เออ
เลย
นะบอก แป๊บเดียวดิ
เอ้ยยายเราบ่บ่ม่วนน่ะก็บ่ม่วนว่า
อืม
บ่ม่วนน่ะก็บ่ม่วน
มายังบ่ได้มีแนวกินบ่มื้อนี้
เออเออ
บ่ได้โทรบอกมาจ้ะเนาะเพิ่นมาแล้วบ่เพิ่นไปขึ้นเฮือนเพิ่น
ทำได้ดูเด้อ อืม นั่นน่ะอันนี้เราจะคิดเมียนอะไร
โน่โน่พอ
เออพอดีแล้วอินเจ้าสิปั่นหยังอีกน่ะ
มันยังลือขลอเราออกมาหลดบนนี่น่ะ
นี่ ผู้ผู้
มึงตักเด้อมึงตักเด้อมึงตักออกเด้อกะมันนี่ เออ
ผู้อยู่นอกนี่สิอันสิเบรกก่อน
โคตรนะ
พ่อพ่อดิ
พ่อพ่อพ่อ ถ้าเบรกกันอยู่
เออพอดีเห็นนี่พอดีเห็นนี่นะพอดี
นะพอดีแล้วสำนั้นน่ะ
บาทเนี้ยเลยก็ปิดปั๊บโลดเดี๋ยวก็
บาทเดียว
เออ ว้าโอเค เออเออ
<laughs> เพื่อหยุดกับ ปั่นไปเลยเธอ
นี่กี้ตอนเธอยุดหาปากแล้วพอยุดกับเธอชอบมาก
มันอยากมุนโพดอันนี้นะมันอยากมุนโพด
เออ มันพูดว่า
ดีดีเออโอเคเออแม่นแล้วพอดีค่ะ
พริกนะ เออคำเห็ดมันมุนโพดอ่ะมันเฮาไปลาบมันอยากลาบมันนั่นน่ะ
อืมตัวใดที่มันบ่แดงเขาก็ตักออกเนาะ
อืมให้มันชีอันเห็ด
มาปั่นใหม่
อันนั้นนี่
เอายังดูเอาข้าวบ่
มันนั่นคือมันมุนมันจะคือน้ำหนา
เออไปจ้ะ
อืมพอดีตอนนี้ค่ะ
ล้างมือเพิ่นป้อนข้าวนอก อย่าลงนะอย่าไปเจ้าน่ะอย่าไป ยันตกซาน
แล้วก็อันนี้อันนี้
เกือบหมดไปยังหลายเลย
ไปยืมตุ้ยไปไปเบิ่งดูตุ้ยเฮ็ดหยังน่ะไปเบิ่งดู
บอกเตะข้าวมาเศร้าใส่กันและกระปูนี่
พ่อรถดีเลย
บ่ใช่ที่บ่
เอาตัวนี้ใส่ก้อน
แต่โทรหาพ่อ
ใช่กัน
เถอะยะ
เจ้าซื้อแนวกินเด้อ
ฮะ
เอาตัวนี้ใส่ก้อน
โดยสนะพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่น้องเชื่อก็สิ โทรหาพ่อน้องเชื่อก่อนมาแล้วบ่ แต่คืนเฮือนน้องสายไหมเนาะจะได้สั่งอันให้เพิ่นซื้อแนวกินมาสู่หมู่คู่กินเนาะมาเฮ็ดเวียกซอย
เออใครอยู่น้องเลยเนาะ
แม่นอยู่ซ้ำนั้นได้พอดี
เคยอยู่ ไม่ไม่เลยบวกมาจาก
กับแม่น้องเชื่อก็สิไปปั่น
เออทำแบบนั้นแล้วอันมามันอยากมันมุนมันจะคือน้ำ
ข้าวใหม่เปลี่ยนเพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
มาไปดินแล้วพาไปดินแล้วไป
โดยคลิปนี้ก็ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคน
ไว้ไว้แบบนั่นได้แล้วว่านะ